สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก่อนอื่นต้องชี้แจงนะ ใครปิดพระนะหนูขออนุญาตนะคะ จัดส่งเป็นวันอังคารนะคะ วันพรุ่งนี้ทุกรายการนะคะ พี่ๆท่านไหนโอนเงินมาแล้วไม่ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวหนูจัดส่งให้นะ พอดีหนูยังอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เอ่อเร่งนะ หาพระให้พี่ๆอยู่นะคะ ก็ช่วงนี้เดินทางนะคะพี่นะ นี่ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะอ่าช่องหนูนะคะเผื่อมีลูกค้าท่านอื่นนะคะ หมายถึงว่าลูกค้าท่านใหม่นะคะ เข้ามาฟังนะ ใครโอนนะ ส่ง ซี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย แล้วก็เก็บปลายทางนะ ไม่มีค่าบริการเพิ่มนะคะอ่ารายการแรกนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ หลังแบบนะคะ รายการนี้นะคะ นี่สวยนะ พิมพ์คมชัดลึกสวยมากนะ เอา สี่พัน นะคะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ สวยจริงนะคะ รายการนี้นะนี่ผิวมันจัดเลยนะ โอ้โห นี่หนูซูมให้อ่าขอขอประทานอภัยนะคะ หนูซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะหลวงปู่จีนนะคะ นี่ลงรักแล้วก็ปิดทองนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินให้ด้วยนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบแล้วนะคะ พี่นะ พร้อมขึ้นคอนะ หรือเราไม่ขึ้นคอก็เก็บบูชาไว้ที่บ้านนะคะ อ่ารายการนี้นะคะ เลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ รายการนี้หนูเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับรายการปิดตานะคะ พระปิดตานะโหสวยจริงอะไรจริงนะ อืม รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ อยู่ในกระเช้านะคะ หลวงพ่อเงินนะ สวยจริงนะคะ โอ้โห ดู อ่ะ องค์นี้หนูเอา ห้าพัน นะคะ พี่ๆขา ห้าพัน นะ ใครสนใจนะ โทรหาหนูนะคะ เดี๋ยวเบอร์นะคะ ขึ้นไว้หน้าช่องนะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หน้าช่องนะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ อันนี้ถักเชือกนะ ถักลวดนะคะ นี่ เนื้อเนี่ยสาดสนิมแดงขึ้นเลยนะคะ พระสวยๆนะ เก่าๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่ พระเก่ามากนะ นี่ องค์นี้หนูเอา สองพัน นะคะ พี่นะ ราคาแบ่งปันนะ นี่ ด้านข้างเป็นเนื้อตุ๊บตับนะ ขายถูกราคาเปล่าก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ บอกไปแล้ว สองพัน นะ อ่า รายการถัดมานะคะ เป็นพุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ พุทธซ้อนหลวงปู่ทวด เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ มีสองรายการนะ เดี๋ยวหนูแจ้งทีละรายการนะคะ อันนี้เหรียญที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนะคะ มีทั้งรายการที่หนึ่งและรายการที่สองนะ อ่า ขยับไฟมานิดนึงนะคะ อ่า เนื้ออัปปาก้านะคะ เอา สองพันห้าร้อย นะคะ สำหรับพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ นี่ ด้านข้างเหรียญเป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงาม เหรียญคมๆชัดลึกแบบนี้นะคะ พี่นะแท้ดูง่ายนะ เดิมๆเลย รายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ อ่ะ รายการที่สองนะคะ ก็แล้วแต่ความศรัทธานะพี่นะ สองเหรียญลดได้นะ หนู หนูแจ้งราคาไปเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ สองพันหรือ สองพันห้าร้อย นะ แต่หนูต้องดูในคลิปอีกทีนะคะ นี่ ก็ต้องดูนะคะ เมื่อกี้หนูแจ้งไป สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย นะ นี่ เป็นเส้นขอบตัดนะ ลืมแล้วนะคะ ลืมแล้ว แม่ยุ้ยนะ คุณแม่ค้าเนี่ย นี่ ด้านหน้านะคะ เจาะมาก็จะเป็นห่วงนะคะ มีคราบปิ้นนะ ตรงห่วงนะคะ เส้นขอบตัดสวยงามชัดเจนนะคะ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะคะ ปีศูนย์เก้านะคะ ที่ระลึกแด่ผู้อุปการะงานเดือนห้าทุกปีนะคะ ออกปีศูนย์เก้านะคะ นี่ รายการถัดมานะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ หลวงปู่ทวดเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับรายการนี้เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ หลวงปู่ทวดนะ นี่ อยู่ในกรอบเงินนะคะ เลี่ยมเงินให้แล้วเรียบร้อยนะ อืม หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หน้าพระสวยๆ รายการถัดมานะ อ่ะ วันนั้นหนูดูราคานะ หนูจำได้นะ คลิปที่แล้วนะ หนูขายไป สี่พัน นะคะ หนูขายไป สี่พัน นะ นี่ ต่อรองมานะคะ พี่นะ เป็นเงินนะคะ เอา สามพันห้าร้อย นะคะ ราคานี้ราคาลดแล้วนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นกรอบเงินนะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ สามพันห้าร้อย บาท สวยๆนะคะ อ่า ถือว่าคลิปนี้จัดโปรให้สำหรับรายการนี้นะคะ พี่นะ นี่ สามพันห้าร้อย บาท ถัดมานะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ สวยเดิมนะ แท้ดูง่ายเลย องค์นี้นะคะ เอา หกพัน นะคะ พระแท้ดูง่ายเลยนะ พี่นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินด้วยนะคะ หน้าพระนะ เราจะเห็นว่ามีขีตกันขึ้นนะพี่นะ ดูดิ โอ้โห ดูคราบนะคะ ความเก่าเนี่ย บอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะ หลวงพ่อเดิมองค์นี้นะ สวยนะคะ นี่ ออกวัดหนองโพนะคะ โอ้โห สวยนะ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะคะพี่นะ รายการนี้นะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ราคาต้นน้ำนะ ซื้อไปส่องนะ ดูที่ชอบดูที่ใช่นะคะพี่นะ ดูที่ชอบดูที่ใช่ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อทานะคะ รุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ นี่เหรียญสวยนะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ รายการนี้เอาสี่พันนะคะ พี่นะ เหรียญหลวงพ่อทานะคะ ใครสนใจนะ ไหวไวเท่าไหร่นะ เปิดหนูเปิดไปสี่พันนะพี่นะ เผื่อถูกใจใครนะ ต่อรองมานะคะ ต่อรองมาได้นะ รับหลายรายการต่อรองได้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ หลวงปู่จีน นี่ อันนี้รายการนี้ไม่ลงรักนะคะ ไม่ปิดทองนะ อ่า ลงรักเฉยๆนะพี่นะ จุ่มรักนะ อ่า เอาสี่พันนะ รายการถัดมานะคะ เหรียญหล่อโบราณนะ หลวงพ่อห้องวัด วัดช่องลมนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะ นี่ เอาสามพันนะคะ เหรียญนี้นะพี่นะ เอาสามพันนะ โห หน้าพระสวยจริงนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อทานะคะ นี่ รายการนี้เลี่ยมกรอบนะคะ เอาห้าพันนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทานะ แท้ดูง่ายนะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบเงินให้เรียบร้อยนะ ใส่กรอบนะคะ เอาสี่พัน เอาเอาห้าพันนะคะ พี่นะห้าพันนะ ไม่ใส่กรอบเมื่อกี้เอาสี่พันนะ รายการถัดมานะจ๊ะ เป็นหลวงพระอาพระอาจารย์ฝั้นนะคะ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ โอ้โห สวยคมมากนะ นี่องค์นี้หนูเอาสามพันนะคะ พระอาจารย์ฝั้นนะ พี่ดูนะ ดูเนื้อซะก่อนนะ จะเห็นว่าทำไมพระอาจารย์ฝั้นองค์นี้นะคะ นี่พระมาคมชัดลึกสวยมากนะคะ มีเส้นขนแมวด้วยนะคะ ตรงผิวนะ ลวดลายจีวรนะ สังคติชัดเจนนะคะ นี่ตัวหนังสือนะ เป็นแท่งคมสวยงามชัดเจนนะคะ เอาสามพันบาทนะ รายการนี้นะคะ นี่ ด้านข้างเหรียญเนี่ยเส้นขอบตัดนะโหชัดมากนะ ชัดเจนมากนะ นี่ ตัวหนังสือเป็นแท่งโคมนะคะ ออกปีศูนย์เจ็ดนะคะ พระอาจารย์ฝั้นนะ โอ้สวยนะ มีตอกโค้ดด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญานะ หลวงพ่อกัน รายการนี้หลวงพ่อกันนะคะ อ่ะ เอาสามพันนะคะ หลวงพ่อกันนะ ด้านหลังเราจะเห็นว่าเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะโหสวยจริงอะไรจริงนะ เอาสองพันสองนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมนะ นี่ หน้าพระสวยคมนะคะ เป็นสาสนิมแดงนะคะ เอาสองพันสองร้อยบาทนะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อจันทร์นะคะ วัดบางมอนนะ นี่เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้ขอโทษนะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่นะ หลวงพ่อไปมากกว่านะ อ่า หนูขอประทาน หนูขอประทานอภัยนะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ รายการนี้เอาสี่พันนะ หลวงพ่อไปนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะ นี่ เอาสี่พันนะ พระกิ่งเนี่ยบอกเลยนะพี่นะ บอกตรงๆว่าพระกิ่งเนี่ย มาแพงมากนะ พระมาแพงมาก นี่ นี่น่าจะเป็นเนื้อนวะด้วยนะคะ เอาสี่พันนะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อเงินนะ นี่ คอแอลนะคะ พิมพ์มือเลขแปดนะคะ หลวงพ่อเงินนะ รายการนี้เอาสี่พันบาทนะคะ นี่ออกปีหนึ่งห้านะ ลวดลายจีวร สวยงามชัดเจนนะ รายการนี้เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อปากก้านะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เต่านะ หลวงพ่อเงินนะคะ เต่า นี่เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ เอาสี่พันนะคะพี่นะ เต่าแบบนี้เอาสี่พันนะคะ พญาเต่าเรือนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเอ่อ ปางซ่อนหานะคะ หลวงพ่อทับวัดอนงนะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เอาสี่พันนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นี่พระ เนื้อเมฆสิทธิ์นี่แพงอยู่แล้วนะคะพี่นะ แพงมาจากเนื้อแล้วนะ อย่างพวกนวะเมฆสิทธิ์นะคะ อัปปาก้าเนี่ย พวกเนี้ยแพงนะ ต้นทุนมาแพง รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเอ่อหลวงปู่ศุกร์นะคะ เอาสามพันนะ นี่เป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะ นี่หนูจัดโปรให้อีกหนึ่งรายการนะคะ เอาสามพันนะ นี่สำหรับหลวงปู่ศุกร์นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ แล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ นี่สวยๆ ถัดมานะคะเป็น น่าจะเป็นยอดขุนพลนะคะยอดขุนพล น่าจะเป็นยอดขุนพลลพบุรีนะพี่นะเนื้อชินเงินนะคะ เอาสี่พันนะคะสำหรับยอดขุนพลนะ นี่ นะพระสวยๆนะคะเก่าแท้นะดูง่ายเลยนะเดิมๆ โอ้พระโคตรเก่าเลยนะเนื้อก็สวยนะพี่นะ นี่ ถัดมานะคะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม เอาสามพันนะคะพี่นะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระนะนี่เกศชโยนะคะเจ็ดชั้นนะคะอกตันนะนี่ลงชาตินะพี่นะลงชาติแล้วก็ปิดทองนะคะ เอา สองพันห้าร้อย นะคะสมเด็จเกศชโยนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เกศชโยนะเจ็ดชั้นอกตันเช่นเดียวกันนะนี่องค์นี้หนูเอาสามพันนะ อยู่ในกรอบนะคะอันนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะหน้าพระสวยๆนะ นี่ เอา สามพัน บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะนี่ ถัดมานะคะเป็นนี่เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะเนื้อสวยมากนะคะนี่ ปกติเมื่อก่อนหนูขาย สี่พัน นะพี่นะเอาจริงๆอันนี้จัดโปรให้นะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินนะ รายการนี้นะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะห้าชายนะคะ โอ้โหหลวงพ่อเงินนะองค์นี้นะ อ่ะ หนูเอาห้าพันนะพี่นะองค์นี้นะสวยจริงนะนี่ ลวดลายจีวรนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ เหมือนพี่ท่านหนึ่งวันนั้นเหมือนเคยทักหลวงพ่อเงินหนูมานะไม่แน่ใจว่าเป็นองค์ไหนนะแต่อันนี้ก็เป็นพระชุดใหม่นะคะพี่นะนี่ สวยจริงนะองค์นี้นะคะ เอาหกพันนะพี่นะหกพันนะ ไม่แน่ใจนะหนูทำไมหนูสติลืมนะ <laughs> เมื่อกี้บอกห้าพันหรือหกพันนะคะ ครั้งแรกอะนะนี่อ่ะหนูบอกไปประมาณนี้ก่อนนะหกพันนะพี่นะ ลองต่อรองมานะถ้าขายพระได้หลายองค์ก็ลดให้นะคะเอาหกพัน รายการสุดท้ายนะคะเป็นพระกิ่งนะคะเนื้อเมฆสิทธิ์นะ โอ้โหสวยมากนะนี่ นี่สวยจริงๆ องค์นี้เอาเจ็ดพันนะพี่นะพระมาแพงจริง แต่ว่าความงามของพระนะโอ้โหพี่ดูเถอะ ดูเอานะนี่ อ่าท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะก็ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องยุ้ยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ